สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับตอนนี้เบ้าดำครับ
นี่ได้ก่อยสาวเฉิ่มเฮ็ดไว้นะคะ1 อาทิตย์แล้วพี่น้องบ่เปื่อยเด้สูตรนี่สำเร็จเด้พี่น้องเพราะว่าปีที่แล้วสาวเฉิ่มกันหนึ่งไปขายเป็นบ่นี่ ยังไม่ได้ล้างเด้อเนี่ยค่ะอันนี้คือเซน้ำเราสาวเฉิ่มลิ้นออกวันที่7ถึงวันที่8แล้วนี่เนาะ
แม่นครับ
วันที่8แล้วนะคะเนี่ยเซไปผมดูพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง อันสีซ้ำๆนี่บ่แม่นอย่างเด้อเนี่ยเขาถิ่มก่อยไว้คืนนึงแล้วก็มาซอยนี่เห็นปะเหมือนเที่ยวนี้ที่ว่าซอยกับแม่ย่ากับแม่ซอยกันนะพี่น้องรู้อยู่ดอกในคลิปนะฮะล่ะครบอาทิตย์พอดีค่ะ หนึ่งกินเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งแล้วค่ะกินกับแม่อยู่นั่นเห็นปะพ่อมายืมในจานเจ้ากินยกงุบอยู่น่ะ <laughs> ทานเด้อค่ะเพราะมีผู้ใดปากเบี้ยวค่ะบังดูหนึ่งออกมาละงามงามอันนี้ยังไม่ได้ใส่เคียงเพราะว่าหนึ่งร้องเบิ้งหนึ่งกินตะก่อยเบิ้งก้อนแบบเนี้ยแบบนี้เครื่องเพิ่นนั่นค่ะมีฟักทอง อันนี้อีก อันนี้เขาก็ไปเอามาเนาะ
แม่นครับ
อย่างก็บักพร้าว
ข้าวกล้วย
กล้วยค่ะมึงดูนี่พี่น้องนี่ละมื้อนี้สิหนึ่งไปขายไปเนี่ย หนึ่งไปอันดับแรกเขาสิมาปอกอันนี้ก่อนเพราะว่าอย่างอื่นอ่ะไม่ได้อันนั้นดอกไม่ได้ยากดอก มาเอาบักอือเอ้ยบักอือแก่แก่นะ
แกดี
โอ้ยโอ้ยเอาไหนมาไว้แน่นอนกูนะพันดีอยู่เด้
เด็กถุง
ได้ถุงน่ะเธอเอาไหนมา
เหลียงเหลี่ยมครับ
ก็สิเฮ็ดสั่นเด้ก็สิผ้าสั่นดีกว่า ผ้ายาวบ่ได้เพราะว่า อันมันสิบ่คบกันเวลาขายมันก็ขายยาก ปลาเครื่องสิบกว่า
ไปหนึ่งตอนละค่ะ ตอนพอดี
เฮ็ดถุงละสาวหนึ่งน่ะพี่น้องอีหลีเด้ไม่ได้เฮ็ดแพงเด้ ถุงละ20 บาท อันผู้ใดเพิ่นย่านมันก็บ่ซื้อเฮากินดอกเนาะ
แม่น
อันผู้ใดบ่ย่านก็ร่วมหยังก็ร่วมเป็นกับเฮาไปนี่ก็ได้แซ่บน้ำกันล่ะ อีหลี บางขั้นบางผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าใจบักอันอื้อเนี่ยใจฟักท้องเนี่ยย่าออกหลายเนาะอันคนๆเพิ่นเนี่ย เฮาก็ไว้น้ำหนีน้ำเนี่ยมันหมันสั่นเพิ่นว่าน่ะ งามนี่ เฮ็ดสิเฮ็ดเป็นสิ้นจังซี่นะถุงนึงก็ให้ต้อนนึงพอเด้ ถ้าบอกก็เป็น10 บาทละโอ้ยหนาโพด
เออนะ
บักกล้วยอีก ถุงนึงให้ต้อนนึงพอ แล้วก็จะมีบักกล้วยอีกเป็นบ้าล่ะ โอ้แม่จะได้มาปอกซอยก็คือเก้าเลยเนี่ย
หั่นจากเบ็ดกันครับ
แม่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า ปอกซอยกัน
เราขาซอยน้อง
บ่ต้องไป
เราขาเห็ดหน่อไม้อยู่พี่น้องบ่แม่นเราบ่ซอยเด้อันนี้ดิเราจะไปหาหน่อไม้มาเรากำลังปอกหน่อไม้อยู่สิพากันสาน
เอามาเต็มแขนอยู่บัด
ก็เลยแบบว่าแต่ที่ประทันเวลาก็เลยบอกให้เรามาเฮ็ดซอยก่อนพี่น้อง
แม่ว่าหยังก่อนตะเวนตกดินแล้วค่ำรถติ
เป็นคือกันบ่ถามพี่น้อง
เป็นคือกันอยู่บ่ครับ
ทางจังหวัดอื่นเป็นคือกันบ่ค่ะตะเวนตกดินแล้วเป็นคำโลดสั้น เดี๋ยวปอกกันนะค่ะเขาปอกที่ละขั้นตอนปอกบักอื้อแล้วเขาก็ค่อยปอกบักกล้วยใส่หนึ่งคนละซึ้งกับก่อยเอา บักอื้องามอีหลีดอก
เป็นแต่มันดีเนาะ
ฟักทองงามงามพี่น้องดู
เดี๋ยวนี้
เหลืองหุ้ยดี
อุ้ย เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอีกแล้ว
เดี๋ยวอุ้ยเอา เดี๋ยว
แกนี่ที่ไว้ใส่บักกล้วยดินี่ บักกล้วยกับบักอื้อนี่หนึ่งซ้ำกัน ต่างอย่างเพิ่นออกซื่อๆดอกเอากลับมาปอกบักกล้วยเนาะ กล้วยพี่น้อง บักกล้วยนี่ใส่ให้เพิ่นจากหน่วย
อันนั้นหน่วยรถ
แล้วหน่วยคือกันป่ะ หน่วยเคืองนะเอ้า ให้พิเศษ
มีการในเครื่อง
โยนไปหันก็เริ่มทำนี้ หน่วยครึ่งเลย อุ้ยอุ้ยหักจัง ใส่บักกล้วยแล้วก็นี่ละเครื่องหนึ่งก่อยนะค่ะแล้วยังมีน้ำตาลเลยต้องเอาน้ำตาลให้เพิ่นน้ำ
เอาไปใส่นั่นเป็นรถเป็นถุงเป็นโล
ก็อยากกินบักอื้อดิบนี่
เดี๋ยวปอกกล้วยบนกันครับ
ใส่บักกล้วยกันนะบัดเนี่ย
นี่ครับ
เรียบร้อยค่ะสาวตักอันนี้เครื่องนี่เขาตัวหนึ่งเอาไปลุมก้อนก็ได้เถอะเพื่อเอาก้อยไปลุมดอกล่ะ
ก้อยไปลุ
ก้อยไปลุมแล้วก็เด็บเบิ้งก้อยมันสุกสากว่านี่อยู่แล้วเนาะปลาไปล่างก้อยใส่บัดนี้ สาวออกจากน้ำก่อนเด้อค่ะ หอมเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ต้องขอบคุณแม่แดงเด้อค่ะเพราะแม่สูตรสาวเฉิมเด้อต้องขอบคุณแม่แดงด้วยเพราะว่า เราเป็นคนบอกเนาะซึ่งเกิดมาเขาก็บ่เคยเฮ็ดก่อยกินจักเทื่อมีปีที่แล้วนี่แหละตามสูตรเราเลยก็เลยได้เฮ็ดกิน แต่ว่ากะละมังไงเพียพี่น้องเบิ้งแม่เดี๋ยวจะเปิดสู้เบิ้ง
น้ำเริ่มใสละ
พูดนะกะละมังไงค่ะ
น้ำใส
อันนี้ก็อีก2 คืนค่ะ 2-3 คืนเนาะพี่น้องเนาะ ล้างอีกเด้อพี่น้องล่างอีก ล้างน้ำออกแล้วค่อยหนึ่งหอมหอมบ่มีแบบว่าบ่มีกินแบบเหม็นที่ว่าแบบเนี่ยก็เพิ่นมาก่อยจังเม็ดเลยนะ
แม่ไปเดี๋ยวหนึ่งครับ
คือล้างน้ำหนึ่งอยู่ดิ ล้างอีกน้ำหนึ่ง
เป็นแผ่นดีเนาะ
งาม คนไหนพี่น้อง
ขาวดีครับ
ขาวงามงามติดรถเลยเอาปลากล้วยมาใส่ป่ะนะ เด้ช้าไปขายหนึ่งก่อยมือ นี่เขากันหนึ่งไป ปิดค่ะ ปึ๊บ
เรียบร้อย
หนึ่งก่อยซุปคุณแล้วค่ะ
เฮ็ดยังไง
ขนาดหนึ่งก่อยย่อเขากลับมาให้น้ำตาลทาค่ะ เขาซื้อกินญี่ปุ่นถุงละเด็กก็
30
30นี่เนาะแต่ว่าถุงใหญ่ๆพอกิน อยู่ตลาดนั้นแม่เห็นปะ ตลาดอัน ที่เขาอันนั้น ตลาด สังคม สมองบ่ไปแล้วพี่น้องเว้าอย่างบ่ออกคิดบ่ออก
อ้าว
ในน้ำตาลให้พร้อม ให้ไว้ทั้งสิ้นละค่ะแต่ว่าก่อยกับนั้นเขาจะไปเป็นซึ้งเลยนะค่ะ
ห้วยห้วยไปเลยสิ
ไอจะไปอาบน้ำอาบไหนถ่าได้ปะเนี่ยเด้อ
อืม
เรียวแล้วค่ะพี่น้องเอาลองเบิ้งตอน น้ำตาลโลนึงเลยประมาณ40ถุงอยู่ดอกเอา
ตายครับ
ไปถาต้าอันนี้สุกแล้วเขาไปขายน้ำกันพี่น้องไปตะเวนไหลมันก็ห้อนไปเวลานี่แหละพอดี
จุกแล้วบ่เนี่ย
พี่น้องก่อยงามงามพี่น้องดูฝีมือเขาน่ะภูมิใจมากเลยเนี่ย
สุกแล้วครับ
มาก นอกเหนือจากเงินนอกเหนือจากเงินจากคำแล้วกันมึงดูนี่เขาเห็นสำเร็จแล้วเนี่ยเนาะไปเนี่ยค่ะไปขายก่อยน้ำกัน
แม่น
ขายของหวานน้ำกันค่ะพี่น้องหนึ่งก่อยเนาะค่ะ ไป บรรยากาศดีดีฝนพายุกำลังสิบหมาเพิ่งฝนสิหามสาวเสื่อมเด้อมือนี่เด้อ
นะครับ
ไป ตาสุดละ3 บาทยังไม่ได้ตัก หนึ่งก่อยเด้อจ้าฮอนฮอน
พอแล้วเถอะ
แม่ลูกค้ามาละค่ะ สองชุดนะคะ
อืม
อันนี้เป็น มีฟักทองนะคะ
สามจุดเถอะ
มีมะพร้าวมีกล้วยค่ะแล้วก็มีกอยนะคะ
เอาสามเอา
สามนะคะ
หม้อ
ตื่มไปให้คุณแม่ค่ะเจ้าแรกแหกมาแล้วค่ะ ตื่มกันไปนะคะหัวตะมาค่ะ
หักก็มาก
เป็นจักบาท
เป็น60 บาทพอค่ะ
กล้วย
<laughs> เอาไปก็ลืมแยกเห็นปะอุปกรณ์เอามาให้แยกอยู่น่ะ อุ้ยกล้วยมันสุกคักเด้อเนี่ยมันแสบอันนี้มะพร้าวอ่อนนะคะ
ข้าวอ๋อ
เอ้ยหมาตะเวนบ่ได้จ้า
ไม่ค่าคำครับ
อันไม่ค่ะอัน
ตลาดแรง
ยังก็มันฮอน คุณแหละยังบ่เว้นค่าไปขูดมันอยู่ติ <laughs> ระวังนะลูกเห็นไหมรถล้มแล้วค่ะ
แทน
แตกหนึ่ง
ขอเงินน้ำยายไปซื้อขนมน้ำนอดซั่น บัดนี้เอาไปซื้ออิหยังรู้บ่
เรียบร้อยแตกหนึ่งเพิ่นมาเลยเอา
แนวพวงมันอันพี่แปะพี่แปะหั่นน่ะ
แตกหนึ่งไป
ข้าวอ่อนข้าวอ่อน ลืมใส่ข้าวนี่ใส่ข้าวน้ำแน่เออ
ใส่บักพร้าวน้ำย่างละเล็กย่างละหน่อยเนาะค่ะ แม่ค้าไม่ค่ะ
เอาถอดรองเท้าทำไมตัวเล็กถอดรองเท้าทำไม
เกิดมากับบ่เคยขายก่อยโอ๊ยเกิดมากับบ่เคยขายก่อยซันเบา ปีที่แล้วก็ขายปีที่แล้ว
ไป
อันนี้มันจะมีแบบว่าหอยซ้ำแน่เนาะเพราะว่าอันนี้ยังก็เขาทุบเขาบ่รู้แล้วเขาก็ทุบขี้ดินออกทุบเอาทุบเอา ทุบเอาทุบเอา ใส่รองเท้าด้วยนะคะมันลงไหมเนี่ย
ลง
ลงแล้ว เอ้ยเขามัดแยกให้คนรถ ปิดก่อนนะคะ
เอารถบ่ต้องมัด
ก็ต้องมัดประจ่าเนาะ
เรื่องมัดนั่น
เอารถ
เลยนะคะ
เป็นหยังที่ดังหมอเออที่เดียว
เที่ยว
<laughs> หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามนะคะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยไม่อร่อยติชมหนูหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า
เอาอีกชุด
เป็น ของมักของมักแต่ว่าสีแต่ว่าบ่เหม็นได้ค่ะเอาเปลี่ยนน้ำทุกมือเนาะสูตรแม่แดงต้องขอบคุณแม่แดงด้วยนะคะ
เหลือชุดหนึ่ง
<laughs> รถซิ่งใช่ไหม
ผลเมื่อยน้ำมันเขาสิขี่รถเหยียบรถต้น
โอ้ยโอ้ยเงินข่อยเฮียละ
สวนสนามสวนนั่นที่เนี่ย
สวนสนามพาเลท กล้วยสุกๆเพิ่นบอกนะ
นั่นนั่นนั่นมันสิหนีบมือกันที่ตอง
กล้วยสุกๆเพิ่นบอกค่อยแซ่บเนาะ อย่างบ่แซ่บบ่พอกินบ่ สาวบาทบักอือบักหยังก็ล่ะ
กล้วย
บักอือบักห้าวบักกล้วย บ่เหม็นบ่หยังดอกเพราะว่าเอาเปลี่ยนน้ำเขาก็น้ำสะอาดเนาะ เขาเฮ็ดสูตรสมัยใหม่ตะกี้เพิ่นว่าให้ใส่น้ำไหลแม่นบ่แม่แบเคยเฮ็ดบ่เนี่ย
โอ้เพิ่นแซ่ให้มันจืดละบัดนี้เฮามีอันสูตรใหม่เฮ็ดให้มันจืดได้มันก็บ่เป็นหยังเออ
สูตรใหม่มันก็จืดเนาะจ้าเนาะ นี่สีหอมดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทะเล
ถุงหนึ่งนะคะ หนึ่งเห็ดยังไม่ได้หนึ่งจ้า อันดากินหนึ่งก่อยไหมลูก จ้าหนึ่งหัวตะแล้ว หนึ่งพึ่งสุกจ้าแม่สอนมาซื้อหนึ่งก่อยซอยเน่สุดละ3 บาทหนึ่งจ้า บักกล้วยบักอือบักข้าวอ่อน สุดหนึ่ง3 บาทพออิ่ม
บ่อิ่มเอาหลายก็เหลืออิ่มได้ดอก
เหลืออิ่มก็ได้อยุจ้า
ใจ
ใส่นี่ไปกันนะ นี่ จ้า หนึ่งซอยจ้าแซ่บๆหรือว่าบ่แซ่บกับตีสมมาเบิ่งเด้อจ้า อันอยากแซ่บคือสาวเสียบกับใส่แป้งหนัว <laughs> หลงเห็นแป้งหนัวเป็นน้ำตาลไปเนี่ย ใส่แป้งหนัวท่านแบบเนี่ยมึงดู
ดีแน่
อาจ้า3 บาทจ้า
ซื้อนะจ้า 20 บาทจ้า
ขอบคุณค่ะ จ้า
อย่าต่อนะครับสิขาดทุน3 บาทนะครับ <laughs> เป็นต่อ20
20 บาทจ้า
20 บาทนะคะ
เอา20 บาทเอา20นะคะ
เอา 20กับพอได้จ้าแม่ค่ะบ่มีขายให้ที่3 บาท
จ้า
อ้าวคือบ่ได้แซ่เนี่ยอ้าวบ่ใส่กันเลยต้นนี่ป่ะ
ใช่ก็ได้
มันบ่เป็นของน้ำเนาะ
ใช่หยังล่ะ
ฝากไว้บ่อันกล้วยนะจ๊ะ
กล้วยครับ
ที่แรกใส่กล้วยปุ่นนี้วันนี้ว่าใส่ก็สะดวกดีเนาะบ่เป็นแนวน้ำ ที่แรกกล้วยว่าจะให้เพิ่นคูละหน่วยเด้อค่ะนี่สรุปให้ผู้ละ2หน่วย3หน่วย <laughs> ให้ไปโลด บักกล้วยกับแพงซื้อมื้อนี้เนาะแต่ว่าอ่อนสอนอยู่นะเธอเนาะมีแตะเครือใหญ่ๆนานสุกนี่จะได้ไปเอาเขาไม่ยา ก็ไม่ได้ซื้อแน่เนาะ ก็จะได้ให้พี่น้องเพิ่นหลายกันดี เพิ่นมาให้สุกทันอ้อเข่ามันกับบ่ทันเนี่ยพี่น้องไปเอาไม้กับบ่ทัน
ผมบอก โอ้มีของแถมพร้อม
จ้ามีน้ำตาลด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ให้น้ำเอาถุงนึง
พายุองหลังกระเถือมือตึบ
อายุเนาะอุ่นน่ะอู้อายุเขากับบ่ฮ้อนหลายดอก
แต่ตัวมันก็บ่ฮ้อนตั้งหัวมันเถอะ
ทางมันดอกฝนตกเขาก็อยู่ในโฮมต่อ
วันนี้แม่เห็นอันแม่ลงไปเห็นแล้วก็เอ้าลงไปไปซื้อกอย
<laughs>
แม่
คุณหนูมาซื้อกอยใช่ไหมลูก
ไปซื้อกอย ใกล้เบิดแล้ว
จ้ามือนี้บ่หลายมือเนี่ยอันสุดใหญ่ยังบ่ได้อันล่าง สุดใหญ่อีก2 คืนคุณน่ะพี่น้อง สุดใหญ่อีก2 คืนค่ะ จ้า
ครับ
ตอน4 ใบนะคะ ตอน80อันดามาซื้อกอยเหรอลูก ขอบคุณค่ะ
โอเค
อันดาถุงหนึ่งใช่ไหม
โอ้หล่อจังเลยครับ
หล่อจังเลยค่ะ ร้านหลายๆเกินเอ้ยเพิ่น งวดนั่นเพิ่นบอกลุยงวดเดียวนะ5 4 3นะเนาะอันดาเนาะงวดหน้าบอกอีกในด้านดาด้า เอาแม่นๆเลยจ้า <laughs> เอาแม่นๆเลยนะ นะให้อันดาอีกก่อน กินเป็นปะเนี่ย ปลากินเป็นปะ
ขยาย
ลองซีมปะ บ่
นี่
ก็ได้ลองซีมเป็นปะล่ะ
ไป เลาะต่ออีกครับ
ใครกินกับกล้ากินนี่
กินเบิ่งได้ละสั่นบัดน่ะ
อีหลี
บ่กินดอกกูอยากเบียร์
<laughs> คนญาติอยู่นี่ตะกี้กับยานยาน มื้อนี้ก็ได้มาบำปะ
ผู้เพิ่นมาเพิ่นก็แซ่บได้ล่ะผู้เพิ่น
ให้เงี้ยเขา
บ่ทันเฮานึ่งสุกบ่เป็นหยังหรอก
ทีแรกว่าอย่างนี้ปะเนี่ยกินหลายๆมันจะได้รู้สั่นพากันหนึ่งกินน่ะไม่ซีมดิ
เบิดสองซึ้งอะนะเบิดสองจามอะ
ไปเย็นปลัดนึงบัดนี้รถ
แต่ว่าเอาเฮ็ดดีดีเด้อขั้นตอนการแซ่การหมักกันนะบ่ได้เฮ็ดคือสูตรโบราณเลยบ่ได้ว่าสูตรโบราณบ่ดีเด้อค่ะ
ก็บ่ได้ว่าดีบ่ดีดอกแต่ว่าต้องคนที่ผู้เฮาแพ้บ่
หมายถึงว่าสูตรแม่แดงแล้วก็ สูตรแม่แดงแล้วก็ดี
ว่าละละ
แพ้
มืออื้อเด้ใช่แล้วบ่เออ
ว่าละละค่ะ
<laughs>
เอามาใส่ก็มัน
หูเขาซะสิแบกลงมาได้ บ้านเขายังสิมี
เอาสองถุง บ่จักก่อยจัก
จ้า
รู้เถอะก็
แก่บ่จักก่อยบ่เอาดอก ถุงละ 20ติ
ฮะ
บ่จักก่อยบ่จักแก่คือเอาเป็น อีหนูไม่มาอยากอยู่ดิแม่ฉันแต่ว่าจะลา
ฮะ บออยู่ดีๆมันก็จะเฮ็ดให้เขาเป็นไปรถตาเอาขาดก็ขาด
คอยนอนโรงพยาบาลเด้ว่างั้น
สังคมคุณบ่สาวเสริม
แล้วล่ะ จริงร้านจอเลย
เอามาขายเป็นเนาะเอา
น้ำตาลนะคะ
ค่ะ
ขันปากเบี้ยวกับส่งข้าวเลยนะจ้า
อ่ะ
อยากรู้บ่ฮู้ว่าซื้อเกิบไหม
คนกับยากเนี่ย
ไว้ให้ยายเรากินหน่อยแต่ว่าซุปไปกินมันเป็นคน
สาวเสริม
เอามาเดี๋ยวย้ายตกไปอยุที่ย้ายแล้วบัดเนี่ย
ย้ายเรากิน
พออินกินรถน้ำตัวนี้ว่าหนึ่งปลาท่าน
สองชุดเหรอคะ
ปลา
เห็นซึ้งว่าหนึ่งปลาท่านแล้วอะ
สองชุด
อยากรู้บ่ฮู้ว่าซื้อเกิบไหมสมบ่
นี่เด้งานเพิ่นบ่รู้
โอ้มาสีกา
บ่สีกาเต้น อันนี้มีคนดวงอีหลีเห็นบ่ เอ้ยเห็นไหมคนดวงมาสั่นมันอีหลี
คนสังเกตเด้
ดวงเนาะ
ยายมาสังเกตยายก็บ่รู้จักแล้วอันนี้สังเกตอ่ะ
ไปเทีละอย่างได้มาสั่นหลง บักกล้วยกับแพงบักอือกับแพงเนาะ
เนี่ย
แปลกเว้ยของซุมื้อนี้
แปลกละ
ตำบักหุ่งกับแพงเด้ต้องขึ้นราคาเนี่ย
เหรอ
เราขึ้นแล้วจังสิบอกเราขึ้นอีก
บ้า
ไผ
แล้วว่าข่อยมาซื้อเวลาข่อยมาซื้อแล้วเนาะข่อยบอกว่าให้คิดเอาโลด
ไผไผ ตำหุ่งบ่
เออ
บ่ขึ้นนะบูดอก30ที่หมดปี
ให้เจ้าพระเจ้าว่าข่อยบอกเจ้าขึ้นราคาซะดิเดี๋ยวนี้
40มาแล้วอย่าให้หลายตัวกับรถต่ำห้องรถตัว รถบ่ได้ดอก
อันนี้มีแต่บักพริกนะ
มีแต่พริกน่ะ
ข่อยบอกว่าบอมให้เพิ่นคิดเอาได้อย่าไปกำหนด
บ่บักพริกบักไผ่จะรถต่ำคนแพงฉันก็รถเดี๋ยวอ้อคน
อย่าเพิ่งให้นางไม่กินเด้อ
ขอบคุณครับ
ว้านักเลงแน่
หอม กอยน่ะหอมสะอาดเอา
บ่า
แม่นจ้า
แม่น
ไปหลายๆเนี่ย
เอาเปลี่ยนน้ำทุกมื้อทุกมื้อ
บ่ยังบ่จักยังคนยังบ่
คอยว่ารู้เรื่อง
บักกล้วย
โอ้
บักอือ
บอมมาฮึ บอมมาว่า
น้ำตาลน้ำตาลแยกให้นะจ้า
อ่า
บาทค่ะ
เห็นกับบ่จักแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปพันใจกูนะ
ปล่อยกูจะปล่อยบ่
ลูกค้ามาแล้ว20 บาท20 บาทครับ
เดี๋ยวนะจ้ายังไม่ได้ตักอยู่ไม่บะเนต
กินหมดแล้วตัวน่ะเธอ
สิเมิดแล้วจ้า
มีเบิด ฝนกับมาพอดีครับ ฝนมาพอดี
สิเมิดแล้วให้คุณพี่ได้กินน้ำเอา
เดี๋ยวตักให้ลูกแล้วคนตกข้างลูกแล้ว
จ้าเอาโอ้โอ้คุณตกแฮมคุณตกแฮม
เอาลูกตอนน้อยนะ เอาลูกตักให้แม่เอา ขอบคุณนะคะ
ก่อยจ้าสุดละ3
ถุง
บาทจ้าฝนกับมัดตกมันเนี่ยพี่น้องแม่ค้ากับมาขายก่อยไล่สดฝนตกไปน้ำ โอ้ยอันซึ้งก่อยหนึ่งบางลูกค้าเอฟซีป่ะจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ20นะคะอีกหนึ่งถุงถุงแม่ค้าไปใส่ขายดีดีพี่น้องขายจะประทันค่ะ ร้องจากสาวบาทป่ะจ้า
จ้า
ก่อยหนึ่งหนึ่งเอาสะอาดสะอ้านเฮ็ดดี
คักว่ะ
กินละก็อาจจะปากเบี้ยวหน่อยนึง
ไม่ได้ขึ้นเงิน
เว้าหยอกพี่น้องนะคะเว้ากวนเว้าหัวกันคันเพิ่นเบี้ยวอีหลีก็สิได้รับผิดชอบเพิ่นล่ะ
ว่าเด้วันนี้ตามว่าเด้บัดนี้
ก่อยบ้านละเขากัน
โอ้ตกแห้งเลย
บักอื้อบักกล้วยกันหลายหลายเนาะ ให้เพิ่นไปลดค่ะถุงละ3 บาทพี่น้องขายหนึ่งก่อยนะจ้ายังไม่ได้คุยกับพี่น้องอยู่หัวจะเข่ามาค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยขายดีเนาะฝนตกให้เดี๋ยวให้ขายดีเป็นผู้บ้าก็ได้เพิ่นลูกมัน ก้อยจ้าก้อยเอาฟักทองไปเลย2นะคะ ช่วงเร่งก็2ไปเลยค่ะกล้วย4ค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ หยังจ้า ซื้อซอยนี่ด้วยจ้าฝนกับมาตกพี่น้องมาขาย
โอ้เบิดแล้ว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 
ขอบคุณครับ
เหลือสุดนึงพี่น้องมาขายก่อยโอ้ก็สิตักก่อยแล้วค่อยสิมาบอกกับพี่
นี่
เมิร์ดเกี้ยง พี่น้องขายดีขายดีถ้าขายสุดไงเด้อค่ะ
สุดหน่อยเบิดแล้วครับ
สุดน้อยหมดแล้วแต่ถุงสุดท้ายผู้ใดได้กินก็ได้กินแล้วเป็นยัง ก่อยนะจ้าก่อยฝนจ้า
เบิดแล้วครับ
หมดแล้วเด้อค่ะ ขายดิบขายดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าเลยสวัสดีครับ
รู้สึกฮักพี่น้องเด้อค่ะ